สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ทางช่อง THTTV จะพาคุณผู้ชมมาพบกับ 10 อันดับตึกที่สูงที่สุดในเม็กซิโก แต่ก่อนรับชมคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ เช่นเดียวกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างสหรัฐอเมริกา เม็กซิโกก็มีตึกระฟ้าจำนวนมากเช่นกันตึกระฟ้าที่สูงที่สุดในเม็กซิโกส่วนใหญ่จะกระจุกตัวอยู่ในเม็กซิโกซิตี้และเขตมหานครมอนเตเล่ อันดับที่ 1 T of Tower 1 ความสูงมาตรฐาน 305 เมตร การใช้งาน สำนักงาน โรงแรม เมืองมอนเตเล่ T of Tower 1 เป็นอาคาร super tall ที่เพิ่งสร้างขึ้นในเมืองมอนเตเล่หอคอยนี้ตั้งอยู่บนถนนอเวนิดาคอนสติเชียลซึ่งเป็นหนึ่งในถนนสายหลักของเมืองด้วยความสูง 306 เมตร ตึกนี้ได้กลายเป็นตึกระฟ้าที่สูงที่สุดในเม็กซิโกเมื่อสร้างเสร็จในเดือนมีนาคม 2020 แซงหน้าทุกตึกในประเทศและยังกลายเป็นอาคารที่สูงที่สุดในลาตินอเมริกาแซงหน้าอดีตตึกที่สูงที่สุดในลาตินอเมริกาในประเทศชิลีซึ่งครองตำแหน่งนั้นมาตั้งแต่ปี 2012 อาคารมี 64 ชั้น และเป็นที่ตั้งของโรงแรมฮิลตันการ์เด้น 8 ชั้นบนสุดมีห้องพัก 176 ห้อง อันดับที่ 2 ตอเร่กอย ความสูงมาตรฐาน 280 เมตร การใช้งานสำนักงานที่อยู่อาศัย เมืองซานเปโดร กาซากาเซีย ตอเล่กอยเป็นตึกระฟ้าสูง 280 เมตรที่ตั้งอยู่ในเขตซานเปโตร กาซากาเซีย ก่อนที่ทีออฟจะสร้างเสร็จ มันคืออาคารที่สูงที่สุดในเขตมหานครมอนเตเล่ และสูงที่สุดในประเทศอีกด้วย หอคอยนี้เป็นจุดศูนย์กลางของคอมเพล็กซ์ VAO ซึ่งประกอบด้วยอาคารสูง 4 แห่ง ตอเล่กอยเป็นอาคารที่สูงที่สุด ส่วนอีก 3 อาคารมีความสูง 172 เมตร 104 เมตร และ 46 เมตรตามลำดับ อันดับที่ 3 ตอเล่รีฟอร์มาความสูงมาตรฐาน 246 เมตร การใช้งานสำนักงาน เมืองเม็กซิโกซิตี้ ตอเล่รีฟอร์มาเป็นตึกระฟ้าที่สูงที่สุดในเม็กซิโกซิตี้ ตั้งอยู่บนถนนปาซิโอเดรารีฟอร์มา ซึ่งเป็นถนนกว้างที่ทอดยาวไปทั่วใจกลางเมือง และมีตึกระฟ้าจำนวนมากที่สร้างขึ้นจากทั้งสองด้าน อาคารนี้ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของตอเล่เมเยอร์ เพียงไม่กี่ก้าว และสร้างขึ้นติดกับอาคารประวัติศาสตร์ช่วงทศวรรษที่ 1930 ซึ่งครั้งหนึ่งเคยวางแผนจะรื้อถอนเพื่อให้มีพื้นที่สำหรับตึกใหม่ ในที่สุดมันก็ถูกสงวนไว้และถูกใช้เป็นทางเข้าหลักของตึกระฟ้าแห่งนี้ อาคารนี้มี 57 ชั้น และมีลิฟต์ทั้งหมด 35 ตัว เป็นอาคารที่มีลิฟต์มากที่สุดในลาตินอเมริกา อาคารสามารถทนต่อแผ่นดินไหวขนาด 9.0 ริกเตอร์ อันดับที่ 4 ชาปุนเตเปกอูโน ความสูงมาตรฐาน 241 เมตร การใช้งานสำนักงานที่อยู่อาศัยโรงแรม เมืองเม็กซิโกซิตี้ ก่อนหน้านี้รู้จักกันดีในชื่อตึกปุนโต อาคารหลังนี้สร้างขึ้นทางฝั่งตะวันตกของปาซิโอเดลารีฟอร์มา และอยู่ทางทิศตะวันตกของตอเล่เมเยอร์ มองเห็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ของเมือง อาคารมี 58 ชั้น ส่วนหนึ่งเป็นโรงแรมในเครือริสคาลตัน อันดับที่ 5 ตอเล่ BBVA ความสูงมาตรฐาน 235 เมตร การใช้งาน สำนักงาน เม็กซิโกซิตี้ ก่อนหน้านี้รู้จักกันในชื่อ ตอเล่ BBVA แบนโคเมอร์ หอคอยนี้ทำหน้าที่เป็นสำนักงานใหญ่ของ BBVA เม็กซิโก ซึ่งเป็นธนาคารที่ใหญ่ที่สุดของเม็กซิโก อาคารนี้ตั้งอยู่ทางใต้ของตอเล่เมเยอร์ ตรงข้ามถนนปาซิโอเดรารีฟามา ตัวอาคารมี 50 ชั้น ความสูงอย่างเป็นทางการ 235 เมตร ซึ่งวัดจากลานจอดเฮลิคอปเตอร์บนดาดฟ้า มีโครงสร้างตกแต่งด้านบนนี้ทำให้มีความสูงรวมถึง 250 เมตร อันดับที่ 6 เมโทรโพลิตันเซ็นเตอร์ตอเล่ 3 ความสูงมาตรฐาน 233 เมตร การใช้งานโรงแรมสำนักงาน เมืองซันเปโดร กาซากาเซีย เมโทรโพลิตันเซ็นเตอร์ตอเล่ 3 เพิ่งสร้างขึ้นในต้นปี 2020 และได้กลายเป็นอาคารที่สูงเป็นอันดับที่ 2 ในซานเปโดร กาซากาเซีย โดยเป็นส่วนหนึ่งของคอมเพล็กซ์ที่เรียกว่าเมโทรโพลิตันเซ็นเตอร์ ซึ่งมีอาคารที่ต่ำกว่าอีก 2 แห่ง อาคารนี้เรียกอีกอย่างว่าโรงแรมซาฟีเมโทรโพลิตัน เนื่องจากเป็นเจ้าของโดยซาฟีรอยัลลักชัวรี่โฮเทล ซึ่งได้ร่วมพัฒนาด้วย หอคอยสูง 56 ชั้น เป็นแบบผสมผสานบางส่วนใช้เป็นโรงแรมและยังมีชั้นสำนักงานอีกด้วย อันดับที่ 7 ตอเล่เมเยอร์ ความสูงมาตรฐาน 225 เมตร การใช้งานสำนักงาน ตอเล่เมเยอร์เป็นตึกระฟ้าสูง 55 ชั้นในเม็กซิโกซิตี้ หอคอยนี้ตั้งอยู่ระหว่างชาปุนเตเปกอูโน และตอเล่รีฟอร์มา ซึ่งสร้างขึ้นจากสถานที่เดิมของโรงภาพยนตร์ อาคารนี้เดิมเรียกว่าตอเล่ชาปุนเตเปก เนื่องจากตั้งอยู่ใกล้กับสวนสาธารณะชาปุนเตเปก และสูงกว่าอาคารอื่นๆในแถวนั้น อาคารนี้มีความสูงถึง 225 เมตร และเป็นอาคารที่สูงที่สุดในลาตินอเมริกา นับตั้งแต่สร้างเสร็จในปี 2546 ถึงปี 2553 เมื่ออาคารโอเชียนทูในปานามา มีความสูงเกินตึกนี้ 11 เมตร อาคารนี้ยังได้รับการออกแบบมาให้สามารถทนต่อแผ่นดินไหวขนาด 9 ริกเตอร์ แม้กระทั่งจนถึงทุกวันนี้ มันก็ยังเป็นหนึ่งในอาคารที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกในแง่ของการต้านทานแผ่นดินไหว อันดับที่ 8 ฟาเบลอนเอ็ม ความสูงมาตรฐาน 211 เมตร การใช้งานสำนักงานโรงแรม ฟาเบลอนเอ็ม เป็นตึกระฟ้าที่ตั้งอยู่ในตัวเมืองมอนเตเล่ และเหมือนกับทีออฟที่อยู่บนอเวนิดาคอนสเตติเชียด้วย แต่ห่างออกไป 2.8 กิโลเมตรทางตะวันออก อาคารนี้เป็นสัญลักษณ์ของตัวเมืองมอนเตเล่ เนื่องจากเป็นตึกระฟ้าเพียงแห่งเดียวในบริเวณนั้น เพราะตึกระฟ้าส่วนใหญ่ในมอนเตเล่ตั้งอยู่ในเขตชานเมืองซานเปโดรกาซากาเซีย ไม่ใช่ใจกลางเมือง อันดับที่ 9 The Pemex Executive Tower ความสูงมาตรฐาน 211 เมตร การใช้งานสำนักงาน เมืองเม็กซิโกซิตี้ The Pemex Executive Tower สร้างขึ้นในปี 1982 เป็นตึกระฟ้าที่เก่าแก่ที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ในเม็กซิโกซิตี้ โดยสร้างขึ้นภายหลังจากตอเล่ลาติโนเมริคานาซึ่งสร้างขึ้นในปี 1956 เท่านั้น ตึกนี้ถือเป็นอาคารที่สูงที่สุดในเม็กซิโกเป็นเวลา 21 ปี จนถึงปี 2003 เมื่อตึกตอเล่เมเยอร์เสร็จสมบูรณ์ โดยอยู่ห่างจากตอเล่เมเยอร์ไปทางเหนือประมาณ 1.6 กิโลเมตร นับตั้งแต่เปิดตัวถูกใช้งานเป็นสำนักงานใหญ่ของเปเม็ก ซึ่งเป็นบริษัทของรัฐ และเป็นหนึ่งในบริษัทปิโตรเลียมที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีพนักงานประมาณ 7,000 คนของเปเม็กที่ทำงานอยู่ในตึกนี้ ตึกนี้ได้รับการออกแบบให้ทนต่อแผ่นดินไหวขนาด 8.5 ริกเตอร์ ซึ่งเป็นอาคารที่แข็งแกร่งแข็งแรงที่สุดที่สร้างขึ้นในเวลานั้น อันดับที่ 10 ตอเร่พาราดอก ความสูงมาตรฐาน 205 เมตร การใช้งานที่อยู่อาศัยเมืองเม็กซิโกซิตี้ ตอเร่พาราดอกเป็นอาคารที่พักอาศัยที่ตั้งอยู่ในเมืองซานตาเฟ่ ประเทศเม็กซิโก ซานตาเฟ่เป็นศูนย์กลางการเงินของเมืองและยังเป็นที่ตั้งของอาคารสูงหลายแห่ง ซึ่งตอเร่พาราดอกเป็นอาคารที่สูงที่สุดและโดดเด่นที่สุดแห่งหนึ่ง อาคารนี้มี 60 ชั้น ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 75,000 ตารางเมตร ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอพาร์ตเมนต์ 337 ห้องของหอคอย และพื้นที่ทางสังคมบางส่วน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ 10 อันดับตึกที่สูงที่สุดในเม็กซิโก ที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายฝากติดตามคลิปต่อๆไปของทางช่องของเราด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ